คัน Jigging Master Falling Limited นะครับ กับปลายี่สกนะครับ
ไซส์
ไซส์หนึ่งโลครับ ตีนะครับ โอ้ย ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ
ปล่อยครับปล่อยเอาอยู่ไหม อืม
ปลาไปแล้วครับ
เหนื่อยไว้ว่ายไปว่ายกลับ
เหนื่อย มันแอบดูอ่ะ ดูอ่ะสายตามันดีอ่ะน่ามันแอบเราอ่ะ มันรู้อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นนะ
พีอะไรครับ คัน Falling
สี่แปดครับ
สี่แปดนะครับ Falling Limited
ใส่ชูชีพมาว่ายไม่ค่อยไปอ่ะ
ไกด์ทอง
มามาไม่ไป
action คันนะครับ
ถ้าไม่ใส่ก็กลัว
หมดหมด passion กับ <laughs> คัน weight หนักๆแล้ว
action กับคัน weight หนักๆครับ
ไม่ใช่ หมด passion กับห้าสิบหกสิบละ
เขาหมด passion แล้ว
ขอมาเล่นนุ่มๆ
เขาเขาเขาอยากเล่นแบบนุ่มๆ ไฟหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าหนาวก็เลยไม่มีไฟ
ใหญ่ไหมครับเมื่อกี้ตัว
ใหญ่อยู่นะ
ปลาเหยื่อ
ปลาใหญ่
ปลาที่กินก็ใหญ่แล้วครับ
ปลาใหญ่ ปลาเล็กเนี่ย
ปลาที่กินก็ต้องใหญ่เหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาเอากล้องไปดูนู่นดิ
คือ
ได้
เดี๋ยวให้หมวยอุ้มว่ายไปข้างหน้าปล่อยสายให้แล้วถ้าไม่ไหวก็ปล่อยปลาเหยื่อได้เลย
โอเค มันจะมาเหรอ มันไม่กล้ามาเหรอมั้งเธอเอามาติดหลังใช่ไหม
เอาไหมล่ะครับ
เอาเถอะเอาปลามาติดหลังใช่ไหม
ขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาไหมล่ะจัดไปตามคำขอ
เอาเจ็ดเจ็ดไปสู้ไป
รับรองดังอ่ะ เอฟ ซี ใน TikTok ก็จะมาดูแล้วแบบเชียร์เอากัดเลยกัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพอลงมาเงี้ยมันไม่มาแสดงว่าสายตามันยาวอ่ะปลา พอเราแอบปล่อยขนมปังมันจะมา แสดงว่าสายตามันดีในน้ำเนาะ
มาแล้วนะครับปลา
มีกุ้งด้วย
ดู action คันนะครับ
โอ้ใช่เห็นปลาพี่พี่พี่มีปลาฟิตด้วย
อะไรนะ
ปลาฟิตอะ
อะไร
ในกระป๋องอะปลาฟิต
อ๋อปลาแช่แข็ง
ปลาดุก
ปลาฟิกปลาฟิก
ปลาฟิตอะที่มันฟิตไว้อะในฟิตอะ
ปลาแช่ฟรีซ โอเค ปลาดุก
ฉันได้ยินเป็นปลาฟิก
ปลาฟิต
ชนิดอะไร
ฟิต ฟิตที่มันแปลว่า
ปลาไปแช่ช่องฟรีซ
แข็ง
เออเออ
ใช่ช่องฟิต
นั่นแหละ นี่ก็กำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นปลาอะไรวะ แต่ในเนี้ยมันมีกุ้งด้วยนะ
มาแล้วนะครับ
เป็นกุ้งไอ้ crayfish อะที่มัน
อ๋อเคฟีสีแดงว่าสีฟ้าคะ
ไอ้สีออกสีฟ้าฟ้าเข้มๆหน่อย อยู่ตามอยู่ตามรู
อัน อันนี้เมื่อก่อนบ้านเราไม่กินนะอเมริกาเขาไม่กินเดี๋ยวนี้เขาเริ่มกิน
โอ้ยปลาสวยอยู่นะครับไซส์นี้
เพราะมันอยู่ตาม
กินยี่สกตัวโลนะครับ
คอ
ยี่สิบ
คันนาอะไร
ตัวหนึ่งโลนะครับ คนตกนะครับ เหนื่อยไหมครับ คนตก
เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย โอ้
งั้นตัวหาต้องปล่อย ปล่อยไปอ่อน
ไม่ยอมนะครับปลาไม่ยอมนะครับ
ไม่ยอม ฝืนไม่ได้ เดี๋ยวโป๊อีกคัน เดี๋ยวโป๊อีกคัน
ไอ้จังหวะเนี้ยจังหวะแบบว่า
โอเคครับ
อะไร
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ไหนไหนไหน
โหนี่ตัวใหญ่มากเลย
อยู่ไหนครับเนี่ย
อะไร
ไม่ได้ โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้